สวัสดีค่ะ พบกันในช่อง YouTube Princess Aphrodite นะคะ ในคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงผู้เข้าประกวดนางสาวไทยที่เข้ารอบ ยี่สิบสี่ คนสุดท้ายค่ะ เปิดทีละใบ ยี่สิบสี่ ใบ ยี่สิบสี่ คน ว่าแต่ละคนได้หมายเลขอะไร ได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ เป็นไพ่ที่ดีหรือไม่ดีค่ะ คือเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยเปิดออกมาก็ค่อนข้างตรงนะคะ คนที่เข้ารอบ ยี่สิบสี่ คนเนี่ยเป็นไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ ที่เข้ามาส่วนใหญ่ มาดูคนแรกนะคะ คุณสอนสรสนะคะ คุณสอนสรสได้ไพ่อะไร ขึ้นไพ่ Judgment นะคะ คุณพรณพัฒน์นะคะ ได้ไพ่เดทค่ะ คุณอิสรี ได้ไพ่แปดถ้วยค่ะ คุณธนิฐา ธนิฐา ได้หกถ้วยนะคะ คุณพิมยาดา ได้ไพ่สี่ถ้วยค่ะ คุณอัญพัฒน์นะคะ ได้ไพ่เจ็ดไม้เท้าค่ะ คุณปุณชรัตน์นะคะ ได้ไพ่คิงถือเหรียญค่ะ เป็นไพ่ที่ดีมากนะคะเนี่ย ราชาไม้เท้า เป็นไพ่ที่มีโอกาสได้ตำแหน่งนะคะ คุณกีรดา ได้ไพ่ราชินีถือดาบนะคะ คุณกีรดาก็ได้ไพ่ที่มีเกณฑ์ได้เหมือนกันนะคะ คุณปินทิรานะคะ ได้ไพ่ราชาถ้วยค่ะ คุณปินทิราเนี่ยได้ไพ่ดีตลอดเลยนะคะ รอบแรกได้ Empress รอบที่สองนี้นะคะ ที่เปิดรอบที่สองได้ราชาถ้วยมีมีสิทธิ์ได้นะคะ คุณวรัมพรค่ะ ขึ้นไพ่เดอะมูนนะคะ คุณจันทรัตน์ค่ะ ขึ้นไพ่สามไม้เท้านะคะ คุณอรณพันธ์ค่ะ ได้ไพ่ราชินีถ้วยเป็นไพ่ที่ดีมากนะคะ มีสิทธิ์ได้นะคะเนี่ย ราชินีถ้วย คุณพีรยานะคะ ได้ไพ่สี่ไม้เท้าค่ะ คุณดิษณีนะคะ ได้ไพ่หกไม้เท้าค่ะ คุณที่คำพรนะคะ ได้ไพ่ราชาดาบนะคะ มีสิทธิ์ได้นะคะ คนที่ได้ไพ่มหาดเล็กอัศวินราชินีราชามีสิทธิ์ได้ แล้วก็คนที่เป็นไพ่ major ดีๆก็มีสิทธิ์ได้นะคะ คุณมานิตานะคะ ได้ไพ่ Empress อันนี้ก็ดีนะคะ เป็นไพ่ major ที่ดีมากๆเลย ของผู้หญิงนะคะ ไพ่เป็นไพ่ที่ดีที่สุดของผู้หญิง คุณอธิชาค่ะ ได้ไพ่ Emperor นะคะ อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ คุณวานิดานะคะ ได้ไพ่ Tower ค่ะ คุณวาริสานะคะ ได้ไพ่ฤาษีค่ะ คุณธัญนัทนะคะ ได้ไพ่หกดาบค่ะ คุณรสรินนะคะ ได้ไพ่เก้าไม้เท้าค่ะ คุณจิรัชยานะคะ ได้ไพ่อัศวินถือเหรียญเป็นไพ่ที่ดีเหมือนกันนะคะ คุณพรณพัฒน์นะคะ ได้ไพ่สามดาบค่ะ คุณพรวิภานะคะ ได้ไพ่สิบไม้เท้าค่ะ คนที่ได้ไพ่ดีก็มีคุณ ที่ได้แบบมีสิทธิ์ได้ตำแหน่งนะคะ คุณปุญชรัศมีราชาไม้เท้า คุณกีรดาราชินีดาบ คุณปินทิราราชาถ้วย คุณอรณพันธ์คุณราชินีถ้วยนะคะ คุณที่คำพรราชาดาบ คุณมานิตา Empress คุณอธิชา Emperor แล้วก็คุณจีรัชยาอัศวินเหรียญนะคะ รอดูว่าไพ่จะตรงหรือเปล่านะคะ นี่คือรายชื่อของผู้ที่มีสิทธิ์ได้ ก็ติดตามชมนะคะ เขาจะประกวดกันในเดือนกุมภาพันธ์ รอบ prelim ก็คือวันที่สี่ รอบ final คือวันที่หกนะคะ หกกุมภาพันธ์ ติดตามดูค่ะ เอาใจช่วยทุกคน แล้วก็ขอให้คนที่ชนะนะคะ ไปแข่งระดับโลกได้ตำแหน่งมาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม